มราชทัณฑ์ชี้แจงนายทักษิณเข้าคุณสมบัติได้รับพิจารณาพักโทษด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันเป็นไปตามกฎหมายครับ โดยพลตำรวจโทรุทธพล นวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายซึ่งนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีรับโทษสองในสามแล้วจึงเป็นการพักโทษตามปกติแต่ว่าจะต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการจำนวนสามชุดก่อนย้ำว่าไม่มีใบสั่งทางการเมืองครับ
ตามกำหนดก็เป็นเป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้วนะเรื่องนี้ก็อยากชี้แจงว่าท่านได้รับโทษมาสองในสามอยู่แล้วนะก็เป็นการพักโทษตามปกตินะครับผมพฤษภาก็ครบสองในสามครับผมแล้วแต่ก็ต้องผ่านคณะกรรมการที่ทางผมบ้านนะต้องสามชุดครับผม
กลไกมันจะเหมือนการพักโทษรอบแรกครั้งก่อนไหมครับ
อันนั้นไม่เหมือนนะอันนี้ก็ตามตามกฎหมายเลยครับผมครับ
ขณะที่กรมราชทัณฑ์ชี้แจงนะครับว่านายทักษิณถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำกลางคลองเปรมตามคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีกำหนดโทษจำคุกหนึ่งปีตั้งแต่วันที่เก้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะพ้นโทษ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งตามกฎหมายจะได้รับการพักโทษเมื่อรับโทษมาแล้วไม่น้อยกว่าสองในสามและสามารถได้รับการพักโทษไม่เกินหนึ่งในสามของโทษจำคุกครับโดยนายทักษิณเข้าเกณฑ์การพิจารณาพักโทษช่วงเดือนพฤษภาคมนี้แต่ทั้งนี้จะต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาโดยต้องรอผลและมติจากคณะอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ